สวัสดีครับ กลับมาพบกับ chef nat หรือแนท รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ โอ้เดินทางมา ยาวพอสมควรนะฮะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้ว มี สินค้าน่าสนใจมาเพิ่งจะ ดูนะฮะ เพิ่งจะได้ดู จริงๆแล้วก็เขาส่งมาให้ลองชิมนานแล้วนะฮะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกคือว่าดูตาม อายุวันเวลาที่ใกล้เคียงก่อนนะฮะ แล้วก็จะตรงไหนที่หมดก่อนก็ก็จะดำเนินการ รีวิวก่อนนะฮะ อันเนี้ยน่าสนใจเชียว ผม ดูแล้วมันไม่ใช่ของประเทศไทยนะฮะ เขาอ่านว่า มิ มีโกเร็ง มีโกเร็งนะ มีโกเร็งนะ M I G O G O R E N G มีโกเร็งนะครับ เป็น สไตล์ของอินโดนีเซียนะครับ เป็น เป็น เป็นหมี่ผัด สไตล์อินโดนีเซียสังเกตว่าในภาพจะไม่มีน้ำนะ ก็อาจจะมีการเติมนู่นนี่นั่น แล้วก็มีไข่ดาววางไว้ข้างบนนะ แล้วมีเติม อาจจะเป็นพวกผักพริกข้าวโพดอะไรประมาณนี้นะ เห็ดนะฮะ สไตล์ ก็เป็นอย่างที่บอกคือเป็น Oriental Style นะ Instant Noodle แต่ว่าผลิตโดยมาม่าของประเทศไทยนะฮะ เท่าที่ดูเมื่อกี้นี้นะก็เขียนว่า Product of Thailand นะครับ แต่ว่าชื่อเนี่ย มีโกเร็งนะ เป็นสไตล์ของ <coughs> ประเทศ ทางเอเชียใต้นะ หรือว่าที่จริงๆแล้วก็เป็นอาหารหลักของอินโดนีเซียก็เหมือนกันนะ แต่ว่าก็มี ที่ อาหารทั่วไปเนี่ยที่เขาทำกัน สามารถพบได้เสมอนะ เขาเรียกว่ามีโกเร็งในประเทศอินโดนีเซีย สิงคโปร์นะฮะ มาเลทางด้านใต้นะ เป็นบะหมี่เหลืองผัดนะ มีใส่กระเทียมหัวหอมนะฮะ แล้วก็มีอาจจะมีเนื้อไก่ แล้วก็พริกผักมะเขือเทศนะฮะ แล้วอาจจะมีไข่ไข่ดาวอย่างที่บอกนะตรงนี้นะฮะ สามารถพบได้ทุกๆพื้นที่ในประเทศ แต่วันนี้มาในสไตล์ของมาม่าหรือ instant noodle นะ ก็บอกว่า tasty dry noodle นะฮะ หมายความว่ามันก็ทำทำสไตล์แห้งๆนะฮะ หนักก็อยู่ที่ สองจุดแปดสอง ออนซ์นะครับ หรือ แปดสิบ กรัมนะครับ นะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาจัดมานี่คล้ายๆต้มยำกุ้งนะ แต่ว่าไม่ใช่นะ มันจะมีข้อแตกต่างที่ต้องใส่ผักให้เห็นให้เห็นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะผักแต่งหน้าเป็นผักชีหรือเป็นอะไรนะ อันนี้เป็นลักษณะเห็นเห็นเลยว่าเขามีสไตล์ผักบางชนิดที่ใส่มาด้วยนะ แล้วก็มีไข่นะ อ่าที่เราดูตามรูปนะฮะเห็นไหมฮะก็จะต้องมีการวางไข่มีผักนะฮะ ใครอยู่ในประเทศอินโดหรือว่าที่ใกล้ๆก็ไปลองหาทานดูนะฮะ แต่ว่าเข้าใจว่าคนทุกคนก็คงจะเคยถ้าถ้าอาศัยอยู่ในประเทศเหล่านั้นนะ หรือว่าถ้าใครอยู่ในตรงรัฐไหนประเทศไหนที่มีร้านอาหารทางสิงคโปร์อินโดนีเซียก็ลองเข้าไปลองดูเนี่ยว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปลองหาดูนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูว่า nutrition เป็นยังไงกันบ้างครับเจ้า มีโกเร็งนะฮะ แคลอรี่ก็สามร้อยหกสิบนะครับคอเลสเตอรอล zero โอเคแน่นอนนะโซเดียมเนี่ยเนาะก็เรียกว่าลดลดลงไปอีกนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะหรือประมาณแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเองนะครับ น้ำตาลก็เจ็ดนะฮะ โพแทสเซียมหนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมนั่นก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สไตล์คล้ายๆ noodle ทั่วไปนะ เรามาดูวิธีการ direction ของการทำนิดนึงนะฮะ เขาบอกว่าแน่นอนนะสี่ร้อยมิลลิลิตรนะหรือประมาณที่สี่นาทีแล้วลองไปต้มอยู่ในสี่ร้อยมิลลิลิตรหรือประมาณที่สี่นาทีนะฮะแล้วก็ drain น้ำออกนะ หลังจาก drain น้ำออกเราก็ อ่า อ่า add flavor นะฮะโดยประมาณนั้น add flavor seasoning ลงไปแล้วก็สักพักหนึ่งก็ enjoy ได้นะครับก็ไม่ต่างอะไรถ้าโดยประมาณนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับพวก เจ้า มาม่าทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววิธีการผมก็จะใช้แบบเดียวกันก็คือว่าไป ยิงที่ไมโครเวฟนะใส่ใส่เข้าไปในน้ำร้อนประมาณสี่ สี่ถึงห้านาทีแล้วหลังจากนั้นก็ drain น้ำทิ้งแล้วก็ดูว่า เส้นสุกไหมถ้าไม่สุกก็ใส่อีกสักครั้งหนึ่งนะแต่ว่าจะไม่ใช้กรณีว่าไปตั้งไฟนะฮะใช้กรณีประมาณว่า heat เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเจ้ามีโกเร็งรสชาติเป็นยังไง และ น่าติดตามกันไหม ไปครับ อยู่ที่ประมาณสามนาทีนะฮะ เดี๋ยวเราเดรนน้ำทิ้งแล้วก็เติมน้ำใหม่แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับดูว่าจะเป็นยังไงไปครับตอนนี้เราก็เดรนน้ำออกเรียบออกเรียบร้อยแล้วนะก็จะได้เส้นเหนียวนุ่มนะเราจะไม่นานจนเกินไปนะเพราะว่าทิ้งไว้สักสองนาทีนะ อีกสักสองนาทีนะ แล้วก็มาดูสิครับว่าเป็นยังไงไปครับ สวัสดีครับ Welcome to Nat Review นะครับตอนนี้ก็เป็นถึงเวลาที่ต้องเทสแล้วนะครับ ก็เป็นมาม่ามิโกเร็งนะครับเป็นอาหาร Oriental ของ อินโดนีเซียหรือ Southeast Asia นะเป็นที่ ชื่นชอบและเป็นอาหารพื้นบ้านของเขานะครับ แต่ว่ามาม่าก็นำมาผลิตเป็น instant noodle นะครับ ในว่า มีโกเร็ง instant noodle นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า จะเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกคือ โอ้โหหอมฉุยนะฮะ เส้นก็จะต่างกันนะฮะ เส้นลักษณะตายหนานุ่มใหญ่เลยนะฮะ ไม่เหมือนเส้นมาม่าเล็กทั่วไปนะครับ เขาเป็นสไตล์ stir fry นะฮะ ของเขาก็จะอย่างในภาพที่จะบอกก็จะมีผัก แล้วก็มีไข่ดาวนะฮะ อ่าก็จะมีเครื่องแกงด้วยนะ ถ้ามองภาพแล้ว look like นะฮะ look like อันนี้แค่ look like นะฮะ ไม่เหมือนอ่าลักษณะอาจจะใกล้เคียงกับข้าวซอยนะฮะ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าแตกต่างกันตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวก็มาลองดูนะครับ ส่วนประกอบของ เจ้าที่ให้มานี่ก็จะมีอยู่ถึงสี่ซองนะ ก็มีพริกป่นแล้วก็เป็น question mark อยู่นะอันหนึ่งนะ แล้วหลังจากนั้นก็ seasoning แล้วก็เป็นเจ้าผักนะ ผักอย่างที่บอกคือเห็นเห็นแน่นอนนะมีข้าวโพดนะ มี cilantro นะ dry นะ แล้วก็ onion scallion something อะไรได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ อืม อ่า นี่นะฮะ ก็เป็นส่วนประกอบจะมีพริกด้วย มีแครอทเล็กๆนะฮะ ซองหนึ่งก็เป็น น่าจะเป็น seasoning นะ เป็นพวกผง seasoning ผมก็อย่างที่บอกคือผมก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวนะ เพราะว่าไม่ต้องการ take โซเดียมมากๆนะฮะอ่า ระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็เจ้าตัว ตัวนี้เป็นน้ำน้ำนะฮะ อาจจะเป็นผงปรุงนะ ผง อ่า เป็นน้ำมันปรุงนะฮะ อืม เป็นน้ำมันปรุงจริงนะฮะ ก็จะเป็นน้ำมันแล้วก็มีสีค้ำๆนะฮะ แล้วก็แน่นอน กลิ่นเหมือนซีอิ๊วนะฮะ แล้วก็พริกนะฮะ พริกก็จะใส่ไว้อยู่ทางข้างบนแล้วกันนะฮะ รูปร่างก็ออกมาแบบนี้เลยนะ เห็นไหมฮะ วู ดูเหมือนจะแซ่บแล้วก็เผ็ดนะฮะ เดี๋ยวต้องให้สเกลของความเผ็ดด้วยนะว่าเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำสักเล็กน้อย อ่า เดี๋ยวเราลองมา ชิมดูเลยนะฮะ อืม กลิ่นหอมนะฮะ กลิ่นเครื่องปรุงเขาจะประมาณว่าหอมนะฮะ สไตล์เหมือนจะเป็น อ่า เจ้านูโดลที่ผมเคย challenge ไปนะฮะ กลิ่นแบบเดียวกันเลยนะฮะ เขาจะมีน้ำมันเจียวหอม ส่วนประกอบของเผ็ดๆนะฮะ เส้น ก็คล้ายๆกันนะฮะ เพราะจริงๆแล้วเส้นตัวนี้เขาคือเขาประมาณว่าเอาไปผัดนะฮะ หรือต้องเอาไปต้มจนสุกนะฮะแต่วิธีการของผมก็คือผมเอาไป ใช้ไมโครเวฟยิงจนสุกแล้วนะแล้วก็เติมเข้าไปนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะ นะฮะ ลองชิมดูครับ ไปครับ อืม ออกแนวหวานนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คน้ำตาล น้ำตาลเจ็ดนะฮะ ผมว่าเป็นอาหารที่กินง่ายนะสำหรับน่าจะเด็กๆน่าจะทานได้นะดูเหมือนไม่เผ็ดนะฮะ อืม ออกแนวหวานๆนะ ถ้าว่ามี ตามแบบนะฮะคือครบเซตเหมือนเขามีไข่มีกุ้งมีผัก ถั่วงอกเห็ดอะไรแบบนี้เข้าใจว่า work นะ อืม เยี่ยมเยี่ยมฮะเยี่ยม มีโกเร็งนะมีโกเร็ง อืม รสชาติ ก็แปลกๆนะออกแนวแต่ว่าออกแนวหวานนะ อืม ขนาดก็เล็กลงไปนิดนึงนะครับ แปดสิบกรัมนะหรือ สองจุด แปดสอง แค่นั้นเองนะ ซัดไป สามสี่ ทีจะหมดแล้วนะ อืม อืม ตัวนี้ผมบอกเลยว่า มันออกหนาหวานนำนะหวานนำเรียกว่าเยอะเลยเพราะนั้น ถ้าเราใส่ตัวปรุงเพิ่มนะออกสไตล์เปรี้ยวกับเค็ม ไม่แบดเลยนะอร่อยเลยนะ อืม เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขาจะเป็นสไตล์แห้งๆนะครับ เป็นเหมือนจะเป็นอาหารผัดนะ อืม ไวมาก ก็เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อย
No.
อืม เรียบร้อยนะ เยี่ยมนะ เยี่ยมถือว่า ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะ แต่ออกว่าแนวหวานไปนิดนึง เพราะนั้นสำหรับ <coughs> ตาประทับของแนทสำหรับ chef nat รีวิวก็จะอยู่ที่ อ่าผมให้เซเว่นนะฮะผมให้เซเว่นเลยตอนนี้เพราะเนื่องจากว่าทุกอย่างโอเค แต่ว่าติดอย่างเดียวคือ อ่าหวานไปนิดหนึ่งนะครับ หวานไปนิดหนึ่งก็ <coughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ ถ้าคุณแขกก็ติดตามจะมีเรื่องราวของ สิ่งดีๆเข้ามานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ผม nat kitsuwan หรือ chef nat รีวิว ลาไปกับ มีโกเร็งนะของอินโดนีเซีย by มาม่านะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ ดูแลตัวเองนะครับสำคัญที่สุดเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ดู แน่นนะ ดูแลเขาแล้วเขาจะดูแลคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ